เหรียญเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นสุขใจมีราคาหลายพัน สวัสดีครับผมอาร์มนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูเหรียญเต่าหลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทองรุ่นสุขใจนะครับ ที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะครับ จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ จะมีด้วยกัน 5 บล็อกด้วยกันนะครับ จะมีบล็อกปากขีด บล็อกล้อใหญ่ บล็อกล้อเล็ก บล็อกทองคำและบล็อกบอลครับ ส่วนวันนี้จะพาทุกคนมาดูบล็อกล้อใหญ่นะครับ วิธีดูบล็อกล้อใหญ่ง่ายๆนะครับ คืออันดับแรกนะครับ จะต้องดูเนื้อเหรียญก่อนนะครับ ว่าเนื้อเหรียญจะต้องไม่บวมนะครับ เส้นจะคมชัดแบบนี้นะครับ นูนๆคมชัดแบบนี้นะครับ ด้านหลังจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ยันจะคมๆแบบนี้นะครับ ขอบตัดเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะเป็นตัดแบบนี้นะครับ ตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ จะมีปั๊มอยู่2จุดนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นปั๊มจีนแบบนี้นะครับ ปั๊มลึกๆแบบนี้นะ ส่วนฝั่งขวานะครับ จะต้องเป็นปั๊มทอทหารแบบนี้นะครับ เหมือนตรงหัวจะเป็นเหมือนปากนกลงไปนะครับ จุดสังเกตของบล็อกล้อใหญ่นะครับ จะต้องดูรอเรือตรงนี้นะครับ รอเรือตรงนี้ ตรงด้านใต้ตรงนี้นะครับ จะต้องมีนูนใหญ่ๆตรงนี้นะครับ ตรงใต้รอเรือแบบนี้นะครับ แบบนี้เรียกบล็อกล้อใหญ่ครับ ด้านหลังนะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับ ดูตรงเลข7ตรงนี้นะครับ ความซ้อนคมๆแบบนี้นะครับ ถ้าดูแล้ว เหมือนอย่างที่ผมบอกแบบนี้นะครับ แท้เกือบจะ 90% เลยนะครับบล็อกล้อใหญ่แบบนี้นะครับ ในตลาดเล่นกันหลักพันนะครับ ใครมีแบบนี้ผมรับเช่าหลายๆพันนะครับ ส่วนบล็อกอื่นๆผมจะมาแนะนำอีกทีนะครับ ใครมีอะไรสงสัยอยากถามนะครับ หรือว่าจะเป็นหลวงปู่หลิวรุ่นนี้นะครับ ทักมาถามได้นะครับ ทักมาดูได้ ประเมินราคาให้ฟรีนะครับ หรือบ้านใครมีธนบัตรไทย เหรียญไทย พระเครื่องพระบูชา อยากสอบถาม แอดไลน์เข้ามาถามได้นะครับ ขอบคุณครับ